สบายดี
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 โดย สบายดี อ่า ทางสาวโสดเนาะ
โดย
มาพบมาพ้อกันเป็นครั้งแรก ทางเราก็สิขออนุญาตถามชื่อ มีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อแรด
ชื่อสาวแรดบ่
โดย
อืม มีอายุจักปีแล้ว
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ปี
โดย
อืม อือ ๆ โดย โดย อ่า เป็นจั่งใดปัจจุบันนี้โสดบ่
แม่น
อืม โสดมาโดนแล้วบ่
ก็โดนเติบแล้ว
<laughs> โดย ที่ผ่านมานี่ทางเราขออนุญาตถามเนาะ เคยสร้างครอบครัวมาก่อนอยู่บ่
เคยแล้ว
อืม อือ ๆ แต่ว่าได้เลิกรากันไปแล้ว
โดย
มีลูกนำกันอยู่บ่
มีสองคน
โอ้ ลูกอยู่นำไผตอนนี้น่ะ
อยู่นำแม่
อยู่นำแม่ อืม อือ ๆ โดย โดย ก็คือได้เลิกรากันไปโดนเติบแล้วเนาะ
โดย
ก็เลย อ่า อยากออกมาเปิดใจ
โดย
หาคู่หาคิง
โดย
<laughs> คือทางเจ้าพร้อมสร้างครอบครัวเลยบ่ ก็เลยออกมาเปิดใจเนาะ ออกมาเปิดใจได้จักมื้อแล้ว
โดย ก็หาครั้งแรก
อืม ครั้งแรก โอ้ เป็นจั่งใดแบบว่าคืออยากออกมาเปิดใจ ในความรู้สึก
แบบว่าอยากหา อั่น คนคุยนำหั้นนะ
โดย อืม อยากมีคนโอ้คนลมคนคุย อ่ะ ทุกมื้อนี้บ่มีบ่ซะทุกมื้อนี้
บ่มี
เออ แบบผู้บ่าวในบ้านในหยังก็บ่ได้เข้ามาลมเลย
บ่
อืม ก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดใจเนาะ
โดย
เพื่อว่า อ่า ในแบบหลายหลายประเทศที่เพิ่นเห็นเนาะ เผื่อว่าเพิ่นอยากโอ้อยากลมนำ
โดย
แล้วออกมาเปิดใจอยากโอ้ลมหนุ่มทางใดเป็นพิเศษ
แบบทางฝั่งไทยก็ได้ ต่างประเทศก็ได้
อืม อือ ๆ
ถ้าคนลาวเข้ามาลมเด้ซะ
โดย
ได้อยู่บ่
เฮ็ดคือกัน
โดย แล้วอยากได้อายุเพิ่นนี่จักปี
ขอคนมีอายุแก่กว่าหั้นนะ
อื
แบบ
ม
สี่สิบห้าสิบขึ้นไปก็ได้
โดย สี่สิบห้าสิบขึ้นไป
โดย
เอ่อ ขึ้นฮอดไส ฮอดหกสิบ
โดย
<laughs> โดย คือว่าอยากได้อายุหลายกว่า
เพราะว่า อั่น เคยแบบสร้างครอบครัวก็เพิ่นอายุไล่เลี่ยกันหั้นนะ แบบ
อืม อือ
เพิ่นก็ยังเป็นนิสัยแบบ
ๆ โดย
เด็กน้อยส่ำกันอิหยังแบบนี้นะ คันบางเทื่อลองเปิดใจคบหา
โดย
อั่น ผู้ใหญ่ อั่น เพิ่นมีอายุกว่า แบบบางเทื่อเพิ่นแพงเพิ่นหยังก็มี
โดย
โดย
โดย อืมอือๆ
คนเก่าน่ะอายุส่ำกันบ่
เพิ่นยี่สิบเก้าปีหาสามสิบนี่แหละ
ใกล้เคียง
อืม ใกล้เคียงเนาะ
อืม แต่ว่านิสัยของเพิ่นยังบ่เป็นผู้ใหญ่
โดย
อ่า คล้ายคล้ายว่ายังบ่เป็นผู้นำซะเนาะ ผู้พาหาพาสร้าง
โดย
ก็เลยอยากได้อายุหลายกว่าบัดนี้ อืม เผื่อว่าเพิ่นสิรักแพงเราเนาะ
โดย
โดย
<laughs> แล้วเรื่องแบบว่าหน้าตาอิหยังเพิ่นก็ได้ อ่า จำกัดอยู่บ่ แนวใดก็ได้
โดย
เออๆ ๆ สมมุติว่าเพิ่นนี่ก็เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายก็ลมได้บ่
ได้
ลมได้เบิดเนาะ
โดย
อืม แล้วการลมของ อ่า เจ้านี่น่ะ อยากใช้เวลาลมกับเพิ่นนี่จักเดือนจั่งสิพร้อม อ่า แต่ง
แบบก็คบหาดูใจกันไปเรื่อยเรื่อยก่อนหั้นนะ เพราะว่ายังบ่พร้อมตอนนี้แบบ
อื ม โดย
ถ้าก็บ่โดนดอกหั้นนะ ถ้าแบบ
โดย
ยังเว้าเข้าใจกันอิหยังแบบนี้
โดย
โดย
เออ เอาง่ายง่ายก็คือให้เข้าใจกันก่อนเนาะ
โดย
โดย
คือเราก็มี เคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ก็มันบ่ บ่คือคนอื่นเนาะ
โดย
รอบนี้ก็เลยว่าอยากเบิ่งกันไปสักพักหนึ่ง
โดย
โดย
เพื่อความ อ่า แน่นอนเนาะ
โดย
เออ โดย ๆ แล้วสมมุติว่าเนาะ เพิ่นสิ อ่า มาขอมาแต่งนี่ อยากให้เพิ่นนี่มาอยู่พี้บ่หรือว่าสิไปอยู่นำเพิ่น
อยากให้มาอยู่พี้
อืม อยากให้มาอยู่พี้ อ่า ในครอบครัวนี่มีจักคน คือว่าอยากให้มาอยู่พี้
มีกันสี่คน มีแม่ใหญ่ แล้วก็ลูกสองคน
อ๋อแล้วก็เจ้านี้
อ๋อ
โดย
อ๋อ เออ พี่น้องเดะ
มีกันสี่คน
พี่น้อง
แบบว่าเพิ่นครอบครัวไผมันหั้นนะ ออกเรือนเบิดแล้ว
อา โดย ๆ ๆ อืม คือปัจจุบันนี้ก็อาศัยอยู่กับแม่ใหญ่
โดย
โดย ๆ อ่า เป็นจั่งใดครอบครัวฐานะพออยู่พอกินอยู่บ่
ก็ขาดเขินหั้นแหละเนาะ แบบดิ้นรนหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียวหั้นนะ
อืม
โดย
โดย ๆ อ่า อย่างเช่นขาดหยังแหน่ในเรือนนี่ คือครอบครัวนี่แบบว่า อ่า ขาดสิ่งใดแหน่ที่ว่า ที่ขาดเขินที่สุด
ก็เรื่องเงินหั้นแหละ
เรื่องเงินบ่
โดยแม่น
อา
เพราะว่าต้องแบบหาได้ซื้อนมให้ลูกหั้นนะ
อืม โดย
คนกกนี่ออกนมแล้วบ่
ออกแล้ว
อืม
ยังแต่ผู้หล้า
จักปีผู้หล้าน่ะ
ผู้หล้าปีปลาย
โอ้ ปีปลายยังยังกินนมอยู่เนาะ
ยังกินนมอยู่เนาะ
นมนี่แก๊ดหนึ่งเท่าใดแล้วตอนนี้
แก๊สหนึ่งสองแสนสาม
โอ
เพิ่นกินนมงัวแดงบ่
้
ว่า
อันโอเมก้า
อืม
สองแสนสาม กินได้จักมื้อ
ลางเทื่อก็หกมื้อหาเจ็ดมื้อนี่แหละ
อืม
อืม
อือ ๆ โดย แสดงว่าเพิ่นกินนมเก่งเนาะ โดย ๆ ต้องหาเงินคนเดียว แล้วทางเจ้ามีอาชีพแบบเป็นของตัวเองอยู่บ่
แบบลงขายผักตามตลาดหั้นนะ
อ๋อ
สมมุติขายผักแล้ว แล้วก็รับเครื่องนำเพิ่นมาขายแถวบ้านต่อ
อืม
โดย ๆ
แต่ว่าเอา
ขายผักขายตะ
เอา ผักเอาหยังไปก่อน แล้วก็เอาทุนไปส่งเพิ่น แล้วก็จั่งเอากำไร
โดย
เพราะว่าบ่มีทุน
อื ม อือ ๆ
อืม
กำไรได้เท่าใดบัดนี้
บางเทื่อก็หม้องแสน แสนปลายส่ำนี้
อืมอือ
มันบ่หลาย
ๆ
บางเทื่อก็ขายบ่เบิดก็ต้องเอาทุนส่งเพิ่น
โดย
บางมื้อก็บ่ได้ฮอดแสน
บัดนี้ไปขายต่ออยู่บ่โต โตขายมีเบิดนะ
หะ แม่น ได้ไปขายต่อ
อืม โอ้ โดย ๆ คือบ่มีทุน ทุนนี่ประมาณจักแสนน่ะ
แบบหม้อง ล้านหาสองล้านนี่ก็ได้แหละนะ เพราะว่าเราเวลา
เออ
คันอันนี้ต้องได้ อั่น ใช้อั่น
โดยๆ
ทุน
ประมาณล้านสองล้านเนาะ
แม่น
อืม ก็ถือว่า
โดย
อ่า ต้นทุนนี่ก็หลายเติบเนาะ อืม ซึ่ง อ่า ใช้จ่ายแต่ละมื้อก็ค่อนข้างว่าสูงเนาะเอื้อย
แม่น
โดย ๆ แล้วเอื้อย อ่า ทางลูกเนาะ ทางแม่ใหญ่เพิ่นบ่เอาให้เวลาเอื้อยมาขายของแบบนี้
แม่น แม่ใหญ่เอาให้
มีให้บ่ผู้น้อยนะ
อื ม
ย้านว่าแบบตื่นมานะหาแม่มีเฮ็ดแล้วย้านว่าเพิ่นให้อะนะ
เพิ่นบ่ได้ဆောแบบเพิ่นสบายอยู่แล้วหั้นนะ แบบอันนั้นไปหลิ้นอยู่นำเรือนใกล้
เออ
เขาก็เจ้าเอาให้
โดย ๆ
บางมื้อก็ถ้าได้ก็ซื้อ อั่น ของอยู่ของกินมากินนำกันกับเรือนใกล้หั้นนะ
เออ
โดย
บางเทื่อก็เอา
คนที่ว่าไปอยู่เนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ คือเพิ่นก็ง่ายง่ายเนาะ แล้วแบบว่าทางเราขออนุญาตถามเนาะ ทางพ่อของเพิ่นน่ะได้ส่งเงินมาให้อยู่บ่
บ่
อือ ก็คือบ่ได้ส่งบ่ได้ยื่นอิหยังเลย
แม่น
มีแต่ว่าทางเอื้อยนี่หาเลี้ยงด้วยตัวเอง
อืม
พ่อเพิ่นอยู่บ้านไกลกันบ่หรือบ้านใกล้กัน
เออ
ไกลกัน
อืม
โดย ๆคือใช้ชีวิตคู่นำกันนี่จักปี
ก็คิดว่าอยู่บ้าน
ก็ หลายปีเติบ
อืม อือ ๆ อ่า สาเหตุที่เลิกรากันนี่นะ บอกได้บ่ว่าเป็นญ้อนหยัง
แบบบ่เข้าใจกันอิหยังแบบนี้หั้นนะ เพิ่นก็บ่มักนิสัยข้อย ข้อยก็บ่มักนิสัยเพิ่น ก็เลย
อื
ต้องเลิกรากัน
มอือ ต่างคนต่างบ่มักนิสัยกัน
แม่น
อ่า คำว่านิสัยเนาะ เราก็สิถามเนาะ แล้วคนที่สิเข้ามาโอ้มาลมนี่อยากได้นิสัยแบบใด <chuckles>
ก็อยากได้นิสัยดีหั้นเนาะ แล้วแบบบ่นอกใจ
โดย
แล้วก็เวลาเป็นหยังแล้วก็ให้ อั่น คอยช่วยเหลือกันอิหยังแบบนี้ ให้เป็นที่ปรึกษาได้หั้นนะ
โดย โดย อืม อือ ๆ คือนิสัยคนก่อนก่อนน่ะเป็นแนวใด คือว่าบ่มัก
แบบ จักสิตอบว่าแนวใด
<chuckles> อา ตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ อา
โดย
เราก็สิได้ถามไปเรื่องอื่นต่อ อ่า ก็คือแบบว่าเอาคนที่แบบว่านิสัยดีเนาะ
แม่น
อ่า เราพึ่งพาได้ในอนาคต
โดย
โดย ๆ เออ แต่ว่าทางเอื้อยนี่น่ะไปอยู่นำเพิ่นบ่ได้เนาะ
แม่น
อ่า ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่นำ มาสร้างครอบครัวอยู่พี้ เออ คันว่าเพิ่นมาอยู่พี้นี่น่ะ อ่า สิพาเพิ่นค้าขายหยังเอื้อย
ก็ยังบ่รู้เลย
<chuckles>
โดยถ้าเพิ่นมาเราจะอาจจะรู้เนาะเพราะว่าเราก็คอยปรึกษากันนั่นแหละ
เออ โดย ๆ โดย อืม ก็คืออยากได้คนที่แบบว่าพร้อมมาอยู่พี้เนาะ บ่สะดวกไปอยู่พู้นนะทุกคนเลย
แม่น
โดยเพราะว่าทางแม่ใหญ่เพิ่นนี่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
โย อยู่เรือนสี่คนมีแต่ผู้หญิงเบิดเนาะ
แม่น
อา บ่มีแบบว่าผู้ชายแบบว่าสิมา อ่า ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย
พอได้เบาแรงอีกกัน คือเปิด ออกมาเปิดใจนี่นะพร้อมแบบว่า อืม สิสร้างครอบครัวเลยแล้วก็แบบบ่ยื้อเวลา เอาสักสองสามเดือนพร้อมบ่ส่ำนี้
หรือว่าปี
หม้องปีก็ได้แบบว่า
หกปีเนาะ
ยังเบิ่งใจกันไปก่อน ย้าน
<laughs> เออ
ยังอันนั้น
โดย
โดย ย้านผิดพลาดอีกบ่หรือแนวใด
แม่นย้านผิดพลาดอีก ย้าน
อา
ดูใจกันไปก่อนประมาณปีเนาะ
<laughs>
โดย
โดย ๆ อืม
คันเข้าใจกันก็บ่โดนปานใดก็ได้
โดย
โดย แล้วแต่ความเข้าใจกัน
แม่น
เออ แบบว่า อ่า เพิ่นห้า สมมุติว่าเพิ่นห้าสิบปีเนาะ แบบว่าบ่อาย อ่า คนแถวบ้านบ่เอ่ย แบบบ่ย้านเพิ่นเว้าบ่ว่า อ้าว คือเอาอายุหลายแท้
บ่ เพราะว่ามักอยู่แล้ว
โดย
อืม อือ ๆ มักอายุหลายอยู่แล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าห้าสิบปีทางเพิ่นก็
เออ
มีส่ำห้าสิบปีทางเราเนาะ
แม่น
โดย <chuckles>
โดย ๆ อืม บ่ว่าสิเป็นหนุ่มไทย อ่า หนุ่มต่างประเทศหรือหนุ่มลาวเนาะ คันว่ามี อ่า ใจมักรักก็ให้ทักเข้ามาโอ้มาลมกันเนาะ
โดย
คือทางเจ้าดิ้นหยังแหน่ในเครื่องโทรศัพท์นี่
เล่นแต่เฟซ
โอ้ LINE บ่ได้ดิ้นบ่
บ่
อืม มีแต่เฟซเนาะ
อืม
โดย
โดย โดยแบบว่าเบอร์โทรก็โทรเข้าได้บ่
ได้
อืม โทรออกโทรเข้าได้เนาะ เราก็สิได้เอาทางติดต่อไว้เนาะสนุก
โดยแม่น
อ่าเผื่อ
ขอเบอร์เนาะ บางคนเพิ่นก็อยากได้เบอร์ เบอร์เพิ่นโทรสะดวกหั้นนะ
โดยโดย
เพราะว่าทางเฟซอาจจะโทรมีติดเพิ่นว่า
อา มื้อนี้ก็ถือว่า อ่า ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกก็ยังเว้าจาบ่ค่อยเก่ง เป็นแนวใดเขินอายบ่
<chuckles>
<laughs> ยังบ่ทันชินเนาะ
อายกล้องเนาะ
อืม
เออ โดย ๆ คือปกติก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าอยู่แล้วบ่หรือแนวใด
ก็เว้า เว้าเป็นอยู่
<laughs> เว้าเป็นอยู่ เออ มามื้อนี้ มื้อนี้คือว่ามีแต่ยิ้มแต่หัวบัดนี้
อายกล้อง <chuckles>
<laughs> เออ อายกล้องเนาะ เออ ยังบ่ทันชิน บัดอีกเวลา อ่า อีกสักพักหนึ่งเนาะ
โดย
จั่งสิได้ชิน อืม
โดย
อ่า สมมุติว่าเนาะ เพิ่นแบบว่าเพิ่นมาบ่ได้ แต่ว่าเที่ยวไปเที่ยวมานี่ได้บ่
ได้อยู่
อื
แบบว่าเพิ่น เจ้าเที่ยวไปหาเพิ่น
ม
เพิ่นเที่ยวมาหาเจ้าแบบนี้หั้นนะ
ได้
โดย โดย เออ แบบนี้ก็ได้เนาะ
โดย
เผื่อว่าเพิ่นก็มีธุรกิจเนาะ อยู่บ้านอยู่เมืองของเพิ่น ถิ้มปะบ่ได้ว่าซั้นซะ อ่
อืม
ยากลูกเราก็ต้องเอาลูกไปนำเนาะ
า
เพราะว่าย้านยากทางแม่ใหญ่
โดย
ก็คือเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โดย
อา โดย โดย อา มื้อนี้ก็มากินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
<laughs> ได้หยังเดกินเนาะ
กินกับปิ้งไก่
อืมอือ
โดย
ๆ คือทางครอบครัวของเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
มีแต่ให้เพิ่นเฮ็ดในคนในบ้านเฮ็ด
อ๋อ
อืมแล้วก็เอาค่านานำเพิ่น
แม่น
เพิ่นให้ปีหนึ่งจักสอบ
สิบสอบบ่กุ้มกินซ้ำ เผื่อฮอดปีหน้าหั้นนะ
เออ ให้สิบสอบ นากว้างเติบบ่ คือว่า อั่น ให้น้อยแท้
ก็บ่หลายปานใดหั้นนะ แบบเพิ่นให้ได้แต่ส่ำนั้น เพราะว่าค่าฝุ่นค่าปุ๋ยแพง
อ๋อ
ค่าน้ำมันแพง
โดย โดย คันว่าสิเฮ็ดเองก็บ่มีผู้คาดไถไร่ไถนาให้เนาะ
แม่น
โดยโดย
เออ ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเอาข้าวให้ปีละสิบสอบ กินได้จักเดือนสิบสอบนี่เอื้อย
ก็บ่รู้เดะ ก็
บ่ได้นับซ้ำ
แต่ว่าพอแต่บ่กุ้มปีหั้นนะ ต้องได้ซื้อ
เออ เออ ๆ โดย คือสมมุติว่าเบิดก็คือต้องไล่ซื้อกินบัดนี้นะ
แม่น
โอ
เพราะว่าเราซี่เทื่อหนึ่งก็ซี่เทื่อละสองสอบเนาะ
้
แม่น
โดย
โดย ซื้อกินนี่ก็ถือว่าค่อนข้างหนักเนาะ
แม่น
ข้าวเดี๋ยวนี้สอบหนึ่งก็ โอ้ พันกว่าเนาะ คันเป็นเงินบาท
โดยแม่นแม่น
อืม จักอันใดสิหาเงินซื้อนมให้ลูก ใช้จ่ายในครอบครัว <chuckles> ถือว่าเป็นผู้หญิงตัวน้อยน้อยเนาะ แต่ว่าภานะ ภาระนี่นะก็ค่อนข้างว่าหลายพอสมควร
ค่าฟืนค่าไฟเนาะ
โดย
อืม
โดย
โดย โดย ออกมาในเปิด ออกมาเปิดใจแบบนี้น่ะ แบบว่ามีแนวอยากได้อยู่บ่ อ่า สิมา ต ต่อเติม
ก็อยากได้
อยากได้หยังเด ยกตัวอย่าง
แบบ คันนั้นก็อยากได้เงินหั้นนะ อยาก
อืม อือ
ก่อ อั่น เรือนให้แม่ใหญ่ เพิ่นอยาก
โดย
โดย
มีห้องอยู่
อา เพิ่นอยากมีห้องนอนบ่หรือห้อง
อืม
แม่น
เรือนเรือนที่อยู่นี่เรือนแม่ใหญ่บ่หรือว่า
อ๋อ
แม่น เรือนแม่ใหญ่
เรือน อืม
เรือนแม่ใหญ่
แม่ใหญ่
อา
ก็คิดว่าทางเรือนของเจ้าเองนะ
ยังบ่มีหยัง
คือเจ้าบ่เป็นคนอยู่นำแม่
แม่น อยู่ อั่น อยู่นำแม่ของพ่อ
อ๋อ อยู่นำแม่ของพ่อ อืม อือ ๆ แล้วทาง อ่า ขออนุญาตถามทางพ่อแม่เจ้าแท้แท้
เพิ่นแยกทางกันตั้งแต่ยังน้อย ต่างคนต่างไปสร้างครอบครัว
อ๋อ
อืม
โดย โดย คือทางพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่ ทางแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่ ก็เลยว่าเจ้านี่อยู่นำแม่ใหญ่เนาะ อา
มีเอื้อยอยู่บ่ล่ะ
เออ ๆ
เพราะว่าเป็นผู้กกเลย
โอ
อืม้
ลูกสาวกก โดย มีน้องจักคนบัดนี้
อั่น น้องคิงคิงอะคนหนึ่ง
โดย อา มีเท่าผู้เดียวนี่เนาะ น้องคิงคิง อ่า เพิ่นมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีเบิดแล้ว
อืม อือ ๆ โดย โดย อา ก็คือต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่เนาะ
โดย
โดย
อ่า ทางเจ้าก็เลยว่าอยากมาเปิดใจหาคนโอ้คนลมพอบ่เหงาเนาะ แต่ละมื้อ อย่างน้อยก็สมมุติว่ามีสักคนหนึ่งก็พอให้เราได้ปรึกษาได้เนาะ อ่า เราสิเฮ็ดหยัง
โดย
ทำมาค้าขายหยังเนาะ
โดย
แล้วในอนาคตนี้ได้วางแผนไว้บ่ว่า เอ่อ อยากเฮ็ดหยัง เป็นธุรกิจของตัวเอง
ก็อยากขายผักคือเก่า
<chuckles>
โดย
เออ อยากขายผักคือเก่า เออ
ขายตลาดเช้าตลาดแลง
ตลาดเช้า
อืม ตลาดแลงไม่ลงบ่
แม่น
อื
โอ้
ม
โดย ๆ ก็คือมักในค้าขายเนาะ บ่ว่าสิขายผักหรือว่าขายเครื่องขายของ
โดย
แม่น
มักในทางนี้เนาะ
โดย
อาคันว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งเนาะในอนาคตก็อยากค้าขายแบบนี้
โดย
<chuckles> โดย ๆ อา เรื่องนิสัยใจคอของหนุ่ม แบบว่าเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์ สูบหื้อสูบยานี่ได้บ่ บ่มักบ่หรือแนวใด
แม่น บ่มักปานใด
เอ อ บ่มักเนาะ คันบ่มักเราก็สิได้ตัดออกให้เลย เพราะว่าคันว่าเราคุยกันไปมันก็เนาะ
โดย
เราบ่มัก อ่า มันสิเฮ็ดให้ต่าง ต่างคนต่าง
เราลำบากใจเนาะ
เสียเวล่ำเวลาเนาะ
พอเพิ่นเมามาเราก็แบบ
แม่น
อืม
เว้ามีรู้เรื่องเราก็อาจจะเสียใจ <laughs> โดย พอกินเมามาแล้วเราอาจจะมีเข้าเข้าใจเพิ่น
<laughs>
เพิ่นมีเข้าใจเรา
โดย
แฮ่งเว้าแฮ่งผิด
โดย
โดย
อือ ก็คือกินเหล้ากินเบียร์ สูบหื้อสูบยานี่คือตัดออกเลยเนาะ
แม่น
อยากได้ผู้ชายที่แบบว่าบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์เบาะ บ่สูบยา อ่า ใจร้อนใจเย็น
เอาคนใจเย็น
โดย
<laughs> เอาคนใจเย็นเนาะ เอ
โดย
อ โดย ๆ ทุกคนเลย อา มื้อนี้ก็คือทางเราก็อาจสิได้เว้าหลายกว่าทางสาวโสดเนาะ
เพิ่นเว้าไม่ค่อยเก่ง
เพราะว่าเอ่อ เพิ่นก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก การเว้าการจาก็ยังบ่ ยังบ่กล้าเว้าเนาะ
โดย
อ่า เอาไว้ในคลิปหน้าพู้นแหละทุกคนเลย เผื่อว่าเพิ่นเว้าเก่งขึ้นกว่าเก่า
โดย
<chuckles> โดยทางเราก็สิขอขอบอกขอบใจเนาะ ที่ว่าทางเจ้าเสียสละเวล่ำเวลามาโอ้มาลมนำเนาะ
โดยโดย
ก็ได้รู้เรื่องราวต่างต่าง ก็ขอ อ่า เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเนาะ
โดย
ขอให้เจอคนดีดีเข้ามาในชีวิตหั้นแหละ
โดย
โดย ไว้พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายด
สบายดีี